สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ น้องแอลลี่เล่าปมในใจถูกบูลลี่หน้าตาขี้เหร่ก่อนชมพู่สวนกลับหน้าหงายกลางรายการชาวเน็ตถูกใจทั้งโซเชียล เรียกได้ว่าตอนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักน้องแอลลี่ ลูกสาวคนสวยของอ่ำอมรินทร์นิติพล ที่ล่าสุดโด่งดังสุดๆ มีผู้ติดตามในอินสตาแกรมถึง 12 ล้านคน และนอกจากความสวยของน้องแอลลี่แล้ว นิสัยก็ยังน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ โดยน้องแอลลี่นั้น มีความสามารถทางด้านการแสดงและการร้องเพลงเหมือนกับคุณพ่อไม่มีผิดเลย โดยล่าสุดน้องแอลลี่ได้มาเปิดใจในรายการสามแซ่บเล่าปมในใจว่าตนเองเคยถูกคนพูดถึงหน้าตามากที่สุด อ่านเจอคอมเมนต์ว่าหน้าตาขี้เหร่แต่เด็กเลยเยอะมาก จนทำเอาพิธีกรในรายการทั้งแอฟทักษอรและชมพู่อารยาถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียว ซึ่งทางด้านแอฟทักษอรถึงกับบอกว่าเดี๋ยวนะ เขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า แล้วก็ย้ำในตอนท้ายด้วยว่าจำได้ว่าน้องน่ารักมาตั้งแต่เด็กๆเลย ก่อนที่ชมพู่อารยาจะหัวเราะและสวนกลับหน้าหงายว่า เคยเห็นเม้มแบบนี้ไหม ว่าอยากเห็นหน้าคนเม้นทำเอาทุกคนฮาลั่นทั้งสตูเลยทีเดียว ทั้งนี้ยังได้มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอาทิ คนที่ว่าน้องขอดูหนังหน้าหน่อยค่ะ รักแม่ชม แอลลี่หนูมีเสน่ห์มากลูก ใครบูลลี่แอลลี่อะ อยากเห็นเบ้าหน้า บอกแอลลี่ไม่สวย ฮัลโหล อยากเห็นหน้าคนเม้ม งง น้องน่ารักมาก ฮัลโหล ต่อให้น้องไม่ใช่ beauty standard ของคนไทยบางคน แต่น้องก็หน้าตาน่ารักตั้งแต่เด็กค่ะ และยิ่งโตคือยิ่งสวย น้องทั้งสวยทั้งน่ารัก อยากเห็นหน้าคนพูด มีปมแน่ๆ คนนี้ ชอบคำพูดแม่ชม ถ้าอย่างน้องแอลลี่ไม่สวย กูไม่เขียดตะปาดเลยเออ เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ